สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพาโชคสพารวย channel ครับมื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่วัดปู่ธุดงค์เมืองเลยครับมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายครับพี่น้องพี่ครับตามแอดมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ กราบนมัสการปู่
เจริญพ
กราบนมัสการค่ะ
ร เจริญพร
เป็นยังไงเนาะปู่โค้งสุดท้ายครับ
โอ้มันก็ฝันว่าความฝัน
ฝัน นิมิตอยู่มันบ่ครับ
นิมิตอยู่ นิมิตเห็นแต่คนตายเห็นแต่ คนตายคือหมู่เก่าๆคนเก่าๆที่นี่ เคยอยู่เคยกินนำกันล่ะ เป็นแนวแต่ ก็ฝันเห็น หมู่ เด้ขวดน้ำมัน <laughs> มาให้มันขึ้นนี่
เมื่อคืนนี่บอกครับผม
ขวดเหล้าขวดน้ำเพื่อเจ้มาให้เอา คนที่ตายไปแล้ว
เพิ่นตายไปแล้วมันบ่ปู่
มันตายไปแล้วตายหลายปีแล้วได้20 กว่าปีแล้ว
ครับ เขาจะฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนนี่ติครับ
เอาก็ฝันเห็นเพิ่น
เพิ่นเอาน้ำมาถวายหรือจังไดกับปู่
น่ะขวดน้ำ พนะมาถวายเพิ่น
โอ้น้ำปานะมาถวาย อันนี้ปู่ก็รับไว้อันบ่ครับ
รับไว้เอาอยู่ รับเอาอยู่ ถือเอามา มีโยมผู้หญิงผู้หนึ่ง รับเอาอยู่ ก็ฝันดีอยู่ตรงนี้หรอกคิดว่า
ฝันดีอยู่ที่เพิ่นเอามาให้เนาะ
ฝันดี
คันมันเป็นตัวเลขนี่มันสิเป็นเลขตัวเก่าหรือเป็นตัวใหม่ปู่
คิดว่า คือว่าศูนย์มาแท้เด้อล้านเปอร์เซ็นต์เด้อว่าฝันเห็นแต่คนตาย <laughs> เป็นคนตายคนเก่าๆสินะ
คิดว่าศูนย์นี่ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นบ่ปู่
ล้านเปอร์เซ็นต์เรามาแท้ศูนย์นี่
สิมา07คือคนซื้อหลายบางหันปู
หาใส่รถตัวเก่งๆแก้ได้ศูนย์
แต่ว่าศูนย์มั่นใจศูนย์มันบ่ปู่
มันจะศูนย์หน่อยนี่ ฝันขึ้นได้เห็นแต่คนตายไหม
คนตาย
คนเนี่ย
ตายจะเป็นศูนย์
คนตายเป็นศูนย์เป็นสี่บ่ แต่ว่าเป็นศูนย์ละลาย
อันไอ้ผู้หญิงบอกปูคือสิว่า
ฮะ บอกเห็นคนตายไหมบางตำราฝันว่าคนตายเป็นศูนย์เนาะ
เป็นศูนย์แม่น
ศพ คนที่ตายไปแล้ว
อันผู้หญิงตายบอกคือเป็น40ซั่นดอกในความรู้สึก
ไปเบิ่งตำราฝัน
โอ
ฝัน้เห็นคนตายก็เปิดเบิ่งหนังสือเบิ่งสิเนาะ ที่เป็น704 407สินะ
ไปจั่งซั่นบ่ปู่
714เท่านั้นนะ714 704
โอ้ตามตำรามันบ่ปู่
ตามตำราฝัน แต่จะสิแม่นว่าแม่นดอก
เลยบ่จ้ะ ก็แนวทางเนาะ
เพราะแนวทางก็เลยเปิดเบิ้งคือฝันสมือแท้เห็นแต่คนตายเห็นหรอก
โอ้นี่เด้เลขปูกับ
เลขปูก็มีศูนย์เนาะเลขเด่นเนาะปูเนาะที่หายไปแล้ว
03 นี่เด้07ตัวเก่าตัว
ยังว่าล่ะคิดว่า เลขเขาแท้แน่นอนล่ะเพราะฝัน ฝันเห็นแต่คนตาย เคยมีคนเอามาให้
โอ้ย
ถ้าแม่นเพิ่มมากก็สิแม่น40เนาะปูเนาะ
ของมา แม่น
เพราะว่าซุ่มเก่าเนี่ยมันมี130 170
จะมีคนเอาน้ำปะนะมาถวายอีกติ
น้ำปนามาถวายจับออกเพิ่นอยู่
น่ามันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วนี่หนึ่ง
แต่
170บ่
เมื่อเพิ่นมาฝันอีกเมื่อคืนนี่ว่า180
โอ้
มันไปใส่มันขึ้นแต่คือว่า10นี่เดี๋ยวนี้สิมาแล้วนี่
เอา180มากไหนปู10มากเลยครับ
โอ้ย <coughs> พันเห็นอายพี่ไส้มันตายก็โดนแล้วละอันนี้ก็ได้ เขาบอกกัน180พะนะ
180ที่โค้งสุดท้ายเนี่ยเนาะ
คงสุดท้ายเพิ่มมา
180แล้ว ความนิมิตที่ เที่ยวมาอยู่แต่งวดวันที่หนึ่งเนาะ10บ่หนีจักเที่ยนะก็เลยเอ้ามันบ่ใส่มาใส่บ่ก็เลย <coughs> ขึ้นมากนี่ล่ะ
ฟันมือได้ก็มี 10ติด
เออแม่นมีแต่10
ตลอด
10ตลอด
จ้ะ
ว่าขาดจักเที่ย
ฟันได้เลขตัวใดก็สิมี1มี0นำรถแม่นบ่ปู
แม่น
บ่แน่เด้อซื้อไว้1001
นี่180มาปูตัวหนึ่ง
180
เพิ่ม
เพิ่มมากก็คือ180นิมิตใหม่เนาะ
อ่า
สุดท้าย
อ่า
180กับ10 เนาะปู
เด่นตัวใด
ครับ10เนี่ย10ก็ตัวมีตัวเก่าละ
เพราะว่าตัวเก่ามันมี01อยู่แล้วเนาะปูที่หายมา
01
อันนี้ก็มากลับทางตัวเป็น
แม่น
10ครับผม
มีเท่านี้ละ
เป็นไปได้เหมือนเด้อเลขงวดนี้
แต่ว่ามันใจศูนย์หลายหลายกว่า
นี่ตัวเลขปูที่นั่นมาแล้วเขียนไว้รถนั่นนะ
ไปมักสมมติมีอาจารย์เด็ดๆเนาะแต่ว่าเด่นเจ็ดคือว่า มากศูนย์ก็บ่เป็น07ซะบ่
เด่น
107ซะบ่เงิน407ไปเพิ่นบ่
เลขเด่นปูก็มี7มี6มี 0มี5เนาะปูเนาะ
อ่า อ่า
โอ้เลขเด่นเลขสูตร
แต่ว่าเลขเด่นนี่มีแต่หลุดงวดบางหนึ่งเนาะปูเนาะหลุด
มันลด
หัวตะลุด
ของก็ลดว่าตรงหัน
จ้ะ แต่ว่าฝันแห่งฝันได้อยู่06
มันได้06อยู่
แต่ว่า
ฝันได้ 06 กับเลขฝันปูอันหนึ่งกับ127เนี่ย
เมื่อเลขออก 127
127กับเข่าเต็มๆคือกันเนาะปูเนาะ
เขียนให้โยมอยู่ 06 07
นี่เด้เลขเด่นก็มีศูนย์อยู่ตัว
แต่ว่างวดนี้ก็
หาตัวใส่รถศูนย์นี่มาแท้ละ
ครับ มาแท้ละที่ปู
มาแท้ละเพราะว่า นิมิตเคลื่อนใดกัน เห็นแต่คนตายเห็นแต่คนตาย
มีแต่เกี่ยวกับศูนย์บ่
เด้
แม่เกี่ยวกับศูนย์
ปู
เลข
ฝันดีอยู่ดอก เกิดว่ากันคือเก้าหละ บ่พลาดดอก
จับอยู่นี่
เพราะเป็นแนวทางเนาะ
จ้า
เป็นแนวทางเปรียบเทียบใส่สำนักอื่นเพิ่นเบิ่งตัวเป็นจังได
ออกไปไกลๆ
สำหรับหลวงปู่นี่ก็เกิดว่าสิ ล้านเปอร์เซ็นต์ดอกศูนย์นี่
โอ้ปูมักคักปุ่น
เอาฝัน
ศูนย์
โทษเด้อปู่เอ้ย
เคลื่อนใดกันนะ เห็นแต่คนตายเห็นแต่ อดีตเนาะอดีต
ฝันเห็นแต่คนที่ตายไปแล้ว
เอาน้ำปนะเอาอาหารเอาของมาให้นะเอาสิ่งของมาให้ เอาน้ำเอาในมาให้
แต่ว่าเห็นแต่คนตายมีแต่คนตายที่ซุ่มที่ฝันเกี่ยวมีแต่ตายไปแล้วมันบ่ปู่
แม่น เนี่ยคนที่ตายไปแล้ว
ปู่ก็เลยมั่นใจว่าศูนย์นี่ไปไสก็บ่พ้นหรอกที่ปู่งวดนี้
แม่นไปได้ว่าพ้นหรอก มาแท้ละ
ศูนย์มา แน่นอนเอาปู่เนาะ
แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ปู่บอกขอล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องครับ
โอ้ปูมั่นใจ
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
07ละ <laughs> ตัวเล่นตัวนักอะ07เลย
ตัวเน้นตัวหนักมันบ่ปู
ลองมาอีก10 2ตัวเท่านั้นละ
อืม
2ตัวเท่านั้นละ
เน้นสองตัว
07กับ10เนาะปูเนาะ
แมน
แสดงว่าปูคิดมักสองคู่นี่เนาะปูเนาะเพราะว่าฝันย่ำได้กับฝันเกี่ยวแต่ศูนย์ติ
ฟันบนนี้อ่ะบนนี้จาก01 10นี่ใช่ไหม3 4ขึ้น ไปใส่มาใส่ไหมฝันเห็นแต่คนที่ตายไปแล้ว10 ปี 20 ปีก็ฝันเห็นเพิ่นนิมิตเห็นเพิ่นนะ
โอ้มีศูนย์จะดอก
ปูทวนความฝันให้ญาติให้โยมเพิ่นฟังอยู่นะครับนิมนต์ครับ
สำหรับไม่เนาะก็ฝันอยู่ฝัน ว่าเห็นคนที่ตายไปแล้วที่ใช่นะ เพิ่นว่า <coughs> ฝันเห็นเพิ่น ตอนแรก เพิ่นเอาน้ำมาถวายเนาะน้ำปานะมาถวายขวดนึงก็เลยเพิ่นจับมากเลย <coughs> จับออกน้ำเพิ่นเพิ่นเดมากเลยจับออกน้ำเพิ่น น้ำปานะ นำมาให้มันถวาย พอจะไปมันก็มา180พะนะ
อืม
<laughs> เพิ่นไว้มันดอกเพิ่นเรียกเพิ่นบอกยังดอกเพิ่นมา180
เฮากระซับเอาเนาะอยู่ในนี่แหละ
แต่ว่า มันคือ วัน110นั่นนะมันมาทุกรอบเป็นดอกแต่เมื่อขึ้นที่แรกก็130เนาะ
ตัวนี้คันตัดก็สิเป็น1810เลยเด้ในปูตรงๆเนาะ
ตองวดนะ <laughs> มีเท่านี้ละตัวเพิ่มก็ได้18ตัวเดียวเพราะ10กันแล้ว
ครับ
80 นะ
130 170มาล่ะ
ครับ
นี่ก็180ก็10บ่หนีแท้บัดนี้
กับ 80นี่ได้ตัวหนึ่งเนาะปู
นี่ก็เลย ขึ้นมากเป็นตัว10 บัดนี้
แม่นซื้อตัวติดศูนย์ไว้เลย
80นี่ตัวหนึ่ง
แต่ตัวมากนี่07กับ10สองตัวแล้วนี่
มักสองตัวเท่านี้
มากสองตัวเท่านี้
เอาขีดเส้นใต้นี่
07กับ10
10 กับ07
โอ้ยยุ่ง
ตัวเน้นตัวนักมีอยู่สองคู่เท่านี้เนาะปูเนาะ
แมน
มาถ่าย
ตั้งกับประมาณนี้เนาะพอเนาะ
ครับท้ายคลิปปูมีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมถึงพี่น้อง FC กันนิมนต์เด้อครับ
โอ้กับ <coughs> บ่มีหยังหลายดอกก็ฝากญาติโยมแล้วดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย โรคภัยก็หลาย เป็นจังก็พินิจพิจารณาบ้างเนาะ
ครับ
สุดท้ายก็บ่มีหยังขอให้ญาติโยม มีอายุวรรณะสุขะพละ สาธุเจริญพร
ครับสาธุสาธุ ของ FC ก็เตรียมตัวรับพรนำกันเด้อครับ
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลา
สาธ
สาธุุ